ตั้ม พี่ชอบคนนี้มากเลย เขาไม่แคร์สื่อมากเลย ต้องช่วยจับน้องคนนี้ไว้ดีนะฮะ
ใจเธอจนได้ จิตใจเธอจนได้เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัว เธอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดี บางทีเธอก็ใช่ บางทีก็ไม่ใช่ ดูเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีดูเดาใจที่ยากไม่รู้ว่าที่จริงนั้นคิดยังไง อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหว รักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมาทำให้เธอตลอดถ้าเธอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง คนมันใจง่ายก็เลยชอบคนง่ายก็เลยชื่อฉันไว้อย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆเธอรักฉันเหมือนกันก็ว่ากันไปยังไง อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันจะรักไว้ไม่ไหวรักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก อย่าทำให้คิดถ้าไม่รักฉันสักนิด เข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบ มาทำให้เธอตลอดถ้าเผลอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง อ่ะคือท่าเต้นมาเร็วท่าเต้นเลย
โอ้ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยอย่ายอมแพ้ตั้มอย่ายอมแพ้น้อง
เราต้องลอกน้องแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องลอกน้อง
อนาคตไกลมากพี่
พี่ขออยู่ในมุมของพี่
อย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันจะรั้งไว้ไม่ไหว รักมันปักหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ดึงไม่ออก แต่ทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบเมื่อทำให้เธอตลอดถ้าเธอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง
แรกๆสุดท้ายแล้ว โอ้
ขอบคุณมากครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยแล้
ขอบคุณครับ
ว เหนื่อยไหม พี่ถามตัวเองอยู่ว่าเหนื่อยไหมตอบเลยว่า
ไม่เหนื่อยพี่
แต่พี่เหนื่อย
พี่ต้องยอมรับว่าอายุพี่ก็มามากแล้วนะพี่นะ
ไม่เป็นไรพี่รู้แล้วตั้งแต่เดอะสตาร์6ลงมาไหว้พี่ทุกคนพี่ยอมรับได้อยู่ ครับผมวันนี้ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมดีใจมากๆงั้นเราสองคนนะครับผมขอตัว
ใช่ จริงๆมีความสุขนะพี่เนาะ มีความสุข
ลากันไปวันนี้นะครับผมปรบมือให้ตัวเองหน่อยแล้
พี่ครับพี่ขอตัวผมขอทิ้งใจไว้นี่ได้ไหม
ว ไม่ เดี๋ยวตั้มทิ้งใจแต่ใจพี่อยู่ที่นี่อยู่แล้ว
ขอบคุณครับ ครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือกับน้องดิวอรุณพงษ์และน้องตั้มเดอะสตาร์เก้า แต่ก่อนอื่นก่อนจะขับไป
ครับผม
ขอฝากผลงานก่อน
ครับ
ครับ
ทุกครั้งที่นะนักร้องนักแสดงมาที่นี่
ครับ
ต้องมีการฝากผลงานให้กับพี่ๆน้องๆตรงนี้แล้วก็ประชาชนนะครับว่าเรามีผลงานต่อไปนี้อะไรบ้างครับผม
ผลงานต่อไปนี้ที่จะแนะนำเลยครับ ผมขออนุญาตไม่ฝากแต่ผมขออนุญาตขายเลยแล้วกันครับ
ขายเลย
ผมขายเลยถ้าฝากต้องเอามาคืนแต่ขายไม่ต้องคืน